น้องบูมทำอะไรครับเนี่ย
เช็ครถค่ะพี่โอพี่โอ
ครับผม
แอบมาดูเขาอีกแล้ว
ครับ
อ้าวครับครับอะไรกัน
ค่ะ
พร้อมส่งครับพร้อมส่งครับ
จริงไหมเชื่อจริงเหรอ
ไม่เชื่อ
เรามี
<laughs> เห็นไหมน้องมันไม่เชื่อเลยโอ้ย
เดี๋ยวก็ต้องเอาออกมาเช็ครายละเอียดอีกทีนึง
ใช่ครับ
อ๋อ อันนี้เรามีเช็คจากลงตู้คอนเทนเนอร์ใช่ไหมครับอันนี้รุ่นอะไรครับบูม
ลงตู้แล้วใช่ครับ
Semi ค่ะตัว 100 เมตร
Semi
5ค่ะตัวกึ่งไฟฟ้าค่ะ
ตัวกึ่งไฟฟ้าแล้วมันดียังไงลูกทำไมลูกค้าถึงชอบซื้อตัวนี้ด้วยเพราะว่าอะไรบ้าง
ก็เหมือนกับ ตัวเนี้ยมันจะขึ้นลงโดยระบบไฟฟ้า ใช้แรงเหยียบค่ะ
แล้วก็
ไวกว่า
เล็กกระทัดรัดด้วย
ใช่
เนาะใช่ไหม ถามใช่ไหมมองหน้ากันเลิกลักเลิกลัก <laughs> เราก็มองหน้าผมนี้ผมก็เลิกลักเลิกลักตามเลยว่าเออแล้วยังไงต่อวะ <laughs> ก็นี่ครับผมลูกค้าส่วนใหญ่เป็นโรงงานอะไรน่ะที่เอาไปยกอะไร
ส่วน
จำได้ปะ
ก็ยกตัวสินค้าเลยครับพวกกระสอบข้าวกระสอบปุ๋ย
อ๋อสอบข้าวสอบปุ๋ย
ใช่
กระสอบผ้าพวกเนี้ย
ก็จะยกเพราะว่าตัวเนี้ยเรามีถาดแถมให้ด้วย ครับ
มีถาดแถมอยู่ข้างหลังแล้วมันกดขึ้นกดลง
ใช่ครับ
สบายมากนะมีถาด
ใช่ครับมีถาด
เหมาะกับยก กระสอบปุ๋ย
ใช่กระสอบข้าว
ยกข้าว
ครับตัวสินค้าเลยครับ
ตัวสินค้าแบบ
กระสอบผ้าอะไรพวกเนี้ยครับ
ผ้าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าตัวยาวๆนี้ ของ สินค้ายาวๆไม่ไหวใช่ไหม
ไม่ไหวครับเพราะว่างานเขาก็สั้นด้วย
ถ้า สินค้ายาวๆก็ต้องโดดไปพวก
ตัวใหญ่
ตัว hand stacker ตัวใหญ่
ใช่ค่ะ
ฮะก็ ลูกค้าต้องการสอบถามนะครับผมก็ติดต่อ น้องเขาได้นะครับผม <laughs> จะบอกรายละเอียดทุกอย่างนะครับผมถ้าบอกไม่ได้ก็ ไม่รู้เหมือนกันครับ <laughs> ก็ดูเอานะครับผมทุกอย่างมีการเช็คให้เรียบร้อยความรู้เทคกันหมดเรียบร้อยทุกอย่างใช้ได้ใช้ไม่ได้เวลาถามน้องบูมเนาะ
ค่ะ
เราจะบอกลูกค้าเนาะว่าเราจะขอรายละเอียดเยอะหน่อยแหละ
ใช่ค่ะ
เพราะอย่างนี้มันจะแบบ ลูกค้าใช้ยกอะไรยกที่ไหนยกอะไรของใหญ่ของเล็กหรือเปล่า
เพราะว่าอย่างลูกค้าบางคนใช้ยกน้ำหนักน้อยจริงแต่ว่าสินค้าเขาใหญ่
มันใหญ่ยาวใช่ไหม มันก็
โดดสเปคไปตัว stacker
เพราะมันเกิน load center ด้วยอะไรพวกเนี้ย
ใช่ครับ
ก็ต้อง ขอถามรายละเอียดลูกค้าเยอะเยอะเพื่อจะได้ตัด choice ออก บางตัวไม่ต้องใช้ไฟฟ้าก็ไม่ต้องไปใช้เสียตังค์
ใช่
ใช้ manual ก็พอบางทีใช้แค่ตัวอย่างนี้ก็พอ
ใช่ครับ
ไม่ต้องไปถึงตัวแสนกว่าบาท200,000อะไรพวกนี้หรือว่า drop เป็นแค่อย่าง บางเจ้ามาใช้แค่ hand pallet ก็จบงานเขาแล้ว 8,000 กว่าบาทนะไม่ต้องเสียตังค์เป็นหมื่น โฟล์คลิฟต์ต้องเรา MultiX